สวัสดีค่ะสวัสดีพ่อแม่พี่น้องสุขุสุขคนจ้าส้มซ่าพาเซ่บมาละค่ะมากับป๋าบอลค่ะ
ครับผมสวัสดีครับ
ป๋าบอลคนนานค่ะพี่น้อง มากิน แกงหน่อไม้ไร่
อืม
หน่อไม้ไร่แกงใส่ น้ำยะนางน้ำข้าวเบือข้นๆค่ะ
อืม
ใส่ปูนาน้อยมาพร้อม ปิ้งปลาค่ะพี่น้อง
อืม
ปลายังก็ปลา
ปลากระบอก
ปลากระบอกค่ะพี่น้องแซ่บแซ่บนำเสนอปลากระบอก
อืม กระบอก
ข้าวเหนียวอุ่น เอาเลยค่ะป้า
อืมแบบ แกงแบบทุบเอาเนาะอร่อยอย่างเงี้ย
แบบทุบเอาค่ะข้าวเหนียว นี่นะคะ เจล หอนๆเลยค่ะ ผักกันยา ฝนตกเบิดมือเบิดคืนเลยค่ะพี่น้องสองมือแล้วค่ะ ตอนนี้ก็ยังตกอยู่ค่ะ
อืม มัน
ปิ้งแล้วเนื้อมันสิเป็น หวานๆค่ะ เนื้อบ่แข็ง อืม ไข่ มีไข่ด้วยปลา
อืม
ลิ้นฟ้าเผาค่ะ ดอกหวานไฟค่ะ ว่านไฟ
อืม
ภาษาอีสานเอิ่นหวานไฟเนาะค่ะ ภาษาเหนือเพิ่นสิเอิ่นปูเลย
อืม กรอบมากเลยเนาะ
หน่อไม้ไร่เนาะค่ะแกงแซ่บสุดแล้ว
อืม
อืม แต่ว่าแกงทางเหนือเพิ่นสิบ่ใส่ข้าวเบือบ่ใส่ย่านางค่ะพี่น้อง ใส่น้ำปู แต่ว่าบางบ้านก็อาจสิใส่ย่านางคือกันอยู่ค่ะ แต่ว่ามันกลางหลายจักหน่อยค่ะแต่ต้องบังเอา บังทีๆ
อือหือหวาน
อืม อืม มีผักหากนำได้ปะ
ผักมากที่บ้านเรียกเลย
อืมภาคอีสานสิบ่มีเนาะค่ะ
อืม
กินข้าวเช้าค่ะ ข้าวเช้าตอนสวยๆค่ะพี่น้อง สวยสวยภาษาอีสาน ภาษาเหนือว่าอะไรปะ
อืม
สวย
สวยงามกันเนาะ
<laughs> หมายถึงว่าสายอะนะ
ฮะ
สาย
อืม ขวายขวาย
ภาษาอีสานสวยบ่แม่นงามเด้เนาะค่ะ <laughs> ใส่ปูนาก็หอมขึ้นกว่าเก่าค่ะ อร่อยละสิป๊า อืม ปกติเพิ่นบ่ค่อย กินค่ะปิ้งปลา
กังเยอะ
แกงหน่อไม้ยังฮ้อนอยู่เด้อค่ะเห็นไอฮ้อนบ่เห็นควันบ่เนาะค่ะ นั่งอยู่ใต้ต้นมะขามค่ะพี่น้อง น้ำมันเลยหยดเสียงดังใส่หลังคาสังกะสี อืม ไข่เต็มท้อง
เอาไข่กินไข่
<laughs> ขอบคุณค่ะ
บำรุง ลูกไอ้ลูกชายนะ
เพิ่นก็สิบำรุงแต่ลูกชายเพิ่นแหละเนาะค่ะ
อ่อนดีเนาะ
ค่ะ แซ่บค่ะแซ่บกว่ากินคนเดียวนะคะ อืม
อร่อยอร่อยที่สุดปลากระบอกปิ้งเลยนะเนาะ
แซ่บกว่าปลาอย่างอื่นสมมา บองทองมันจะเป็นขมๆค่ะแซ่บ ใบบักตูมค่ะ
อืม
อืม กับแกงหน่อไม้กับทางอ่าทางภาคเหนือมันสิกินกับแกงหน่อไม้กับซุปหน่อไม้ค่ะกับยำหน่อไม้นะคะ ป้าหนูขอเติมนี่อีกหน่อยนึงนะคะ
ครับ ฟักทองมีไหม
ฟักทองเหรอคะ มาค่ะพี่น้องกินต่อ เพิ่มเพิ่มอาหาร
เติม เติมเติม สองคนครึ่งเนาะกินเยอะหน่อย
แซ่บค่ะ ระวังลูกโดดนะป๊า ลูกโดด
ไม่ทันละ
อืมแสดงว่ามื้อนี้เนาะ เฮ็ดกับข้าวแซ่บ นี่ไงครับปลาแกะใส่ตรงนี้ก็ได้ค่ะ ใส่ลูกโดด มันเข้ากันเนาะค่ะแกงหน่อไม้กับปิ้งปลา ไหนสดถือลูกโดด
อืม
หน้าแดงเลยค่ะ
โดนวางยาแล้วบุ้มเลย
พังหากค่ะ ฤดูกาลหน่อไม้เนาะค่ะพี่น้อง กินยามมันมีนี่ค่ะแซ่บคัก ครั้งต่อไปจะลาบหรือปิ้ง
เออต้องดูปลาด้วย น้ำใหม่ก็ปิ้งก็อร่อยนะครับ
<laughs> ช่วงนี้ปูมันก็มันเหรอคะ
เนาะ
ช่วงนี้ปูกับมันเนาะค่ะพี่น้อง
อืม
ต้นหน่อยๆก็มีมันจังหน่อยอยู่ค่ะ ชดปะ <laughs>
อืมเจอลูกโดดเข้าไป
ระวังขาปูด้วย แซ่บลืมอิ่มกับแบบนี้แหละค่ะพี่น้อง เอาปลาเหรอคะไปเลยนี่นี่นี่
อืมอ่ะ
ตัวนี้
อืม ขนาดข้ามวันนะเนาะ ถ้าวันเดียวกันนี่สุดยอดเลย
แซ่บค่ะค่ะ อืม อืม พอได้ค่ะพี่น้องเติมสองรอบนะคะมันสิเกินไป
อืม
ไปละค่ะวันนี้สมกับพามากินเมนูบ้านๆเนาะค่ะแต่ว่าแซ่บแห้งแซ่บแบบคัก แกงหน่อไม้ หน่อไม้ไร่แกงใส่ใบยะนางน้ำข้าวเบือข้นๆเนาะค่ะใส่ปูนาใส่ อืม ฟักทองนะคะหมักอื้ออ่อนอืม แซ่บกับปิ้งปลากระบอกแซ่บแห้งค่ะพ้อกันใหม่คลิปหน้าเนาะค่ะ ขอบคุณพ่อแม่พี่น้องที่ให้เกียรติเข้ามาติดตามรับชมเนาะค่ะขอบคุณหลายๆค่ะขอบคุณทุกไลค์ทุกแชร์เนาะค่ะเป็นกำลังใจสมให้คลิปต่อๆไปค่ะสมซากับปาบอนค่ะปาบอนคนน่านค่ะ
ครับ
ลาไปก่อนค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ